ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูเหตุการณ์ทั้งฟ้าทั้งฝนทั้งลมมาปนกันหมดถล่มในพื้นที่ตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อสักช่วงบ่ายสามโมงครึ่งวันนี้ครับที่หนักสุดก็น่าจะเป็นในพื้นที่บ้านไร่ต้นไม้ใหญ่และก็เสาไฟฟ้าล้มขวางถนนกาญจนวนิชเส้นนี้เป็นสายหลักระหว่างอำเภอหาดใหญ่กับอำเภอสะเดาไปด่านพรมแดนสะเดาชายแดนไทยมาเลเซียก็ใช้เส้นนี้แหละครับมีรถกระบะคันหนึ่งที่ขับผ่านมาช่วงนั้นพอดีถูกเสาไฟฟ้าล้มปักเสียบเข้าที่หัวรถหวาดเสียวอย่างแรงครับดีที่คนไม่เป็นอะไรทำให้เส้นทางช่วงระหว่างบ้านไร่กับทุ่งลุงนี่อัมพาตเลยครับรถติดเป็นกิโลผ่านไม่ได้เพราะว่าต้องรอเคลียร์เส้นทางส่วนฝั่งขาเข้าหาดใหญ่ก็พอไหลมาได้ครับแต่ก็มีรถติดสะสมเหมือนกันใครที่ผ่านเส้นนั้นนี่เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนครับไปเส้นทางสายในก่อนเพราะว่ารถน่าจะยังติดยาวโอ้โหเจออากาศปีนี้นี่แปรปรวนหนักเลยครับเวลาร้อนก็ร้อนไม่ที่ได้อยู่พอฝนตกมั่งก็มากันเป็นพายุเลยครับไม่เคยพบเคยเห็นเห็นแต่บ้านเพื่อนปีนี้ได้เห็นของจริงแล้วน่ากลัวครับน่ากลัวจริงๆ